สวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยที่เปิดดูคลิปคุณครูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะคุณครูกฐินก็ดีใจมากที่เราเดินทางมาจนถึงวันศุกร์แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ที่เราจะได้เรียนด้วยกัน แล้วก็ไปเจอกันในสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ ก็เชื่อว่าเด็กๆทุกๆคนยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยอยู่ คุณครูกฐินเองก็ปลอดภัยอยู่นะคะ ร่างกายก็แข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณครูกฐินก็คิดถึงเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูกฐินก็เลยอยากจะพาเด็กๆนะคะ มาฟังนิทานด้วยกันค่ะ เด็กๆอยากฟังนิทานของคุณครูกฐินไหมคะ ถ้าอยากฟังนิทานของครูกฐินคะ เราไปฟังกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูกฐินจะเล่านิทานเรื่อง สิงโตกับหนู เรื่องสิงโตกับหนู ไปฟังกันเลยค่ะ ในป่าแห่งหนึ่ง มีสิงโตตัวหนึ่ง ทั้งแข็งแรงและน่าเกรงขาม ดูยิ่งใหญ่ วันหนึ่ง เจ้าสิงโตกำลังเดินหาอาหารอยู่ในป่า เจ้าสิงโตเห็นหนูตัวหนึ่ง และแอบคิดในใจว่า นั่นไง ฉันเจออาหารของฉันแล้ว เจ้าสิงโตตะครุบเจ้าหนูไว้ในอุ้งเท้าของมัน และพูดว่า เจ้าหนูน้อย วันนี้เจ้าจะเป็นอาหารของฉัน ฉันจะกินเจ้าให้อร่อยเลย แต่หนูก็ร้องขึ้นว่า ท่านสิงโตปล่อยฉันไปเถิด ฉันตัวเล็กนิดเดียวเอง ถึงท่านกินฉัน ท่านก็คงไม่อิ่มหรอก ถ้าปล่อยฉันไป ฉันจะไม่ลืมบุญคุณท่านเลย ข้าจะช่วยเหลือท่าน ข้าจะคอยอยู่ดูแลท่านเอง เจ้าหนูก็ร้องไห้และขอชีวิตของตัวเองต่อสิงโต สิงโตจึงตอบว่า ก็ได้ วันนี้ฉันจะไว้ชีวิตเจ้า จงไปซะ เจ้าเป็นอิสระแล้ว สิงโตคิดดูแล้วก็ปล่อยหนูไป เจ้าหนูซาบซึ้งและพูดว่า ขอบคุณมากท่านสิงโต ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย ต่อไปข้าจะช่วยเหลือท่านเอง หลังจากนั้นไม่นาน สิงโตก็ได้ติดกับ ดักของนายพรานนะคะติดที่ตาข่าย ฟันของมัน หลุดจน ไม่มีแรงที่จะขยับได้แล้ว มันไม่สามารถที่จะ เคลื่อนตัวไปไหนได้ เพราะว่าพันจนหมดแล้ว สิงโตติดกับดักของนายพราน ตาข่ายก็แน่นหนามาก เจ้าหนู เดินผ่านมาเห็นสิงโตติดกับดักอยู่ จึงรีบเข้าไปช่วยทันที เจ้าหนูกัดเชือกทีละนิดทีละนิดจนตาข่ายได้ขาดหมด ในที่สุดสิงโตก็หลุดออกมาจากกับดักได้ สิงโตซึ้งใจมาก และขอบคุณเจ้าหนูที่ช่วยชีวิตไว้ ข้าขอบคุณเจ้ามากเลยนะ ถ้าไม่ได้เจ้าข้าคงไม่รอดแล้ว เจ้าหนูจึงตอบว่า เพราะท่านไว้ชีวิตข้า ข้าจึงอยากจะตอบแทนท่าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องรู้จักบุญคุณผู้ที่ช่วยเหลือเรา หรือมีน้ำใจต่อคนที่เขาช่วยเหลือเรานะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่น หรือ สามารถทำให้คนอื่นได้รับความปลอดภัยอย่างเช่นสิงโตได้ และสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่น ที่มีบุญคุณหรือผู้ที่ช่วยเหลือเราได้เหมือนกับหนูได้เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูกฐินก็ได้จบนิทานเรื่อง สิงโตกับหนูไปแล้วนะคะ เรามาดูแบบฝึกนะคะ ที่คุณครูกฐินให้ไปเป็นงานศิลปะใช่ไหมคะ เป็นรูปยีราฟกับรูปเสือนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็สามารถที่จะทำงานศิลปะนะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็สามารถพับกระดาษเป็นแบบฝึกศิลปะที่คุณครูกฐินให้ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ยีราฟอ้าปากใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ใช่เลยค่ะ ขั้นตอนก็คือง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆระบายสีนะคะ คุณครูกฐินจะขึ้นให้ เด็กๆสามารถเลือกว่าเด็กๆจะใช้ ยีราฟหรือว่าจะใช้เสือก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำทั้งสองก็ได้ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆจะได้กระดาษแผ่นนี้ ได้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็พับลงมานะคะ พับแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่1พับลงมาแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ พับแบบนี้ก่อนนะคะ ใช่แล้วค่ะ พับแบบนี้ เสร็จแล้วอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกเด็กๆพับกระดาษ นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็พับนะคะ พับลงมาแบบนี้ ใช่แล้วค่ะ พับขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเด็กๆก็พับเอามาจากข้างหลังนะคะ พับอีกคุณครูกฐิน ขีดเส้นมาให้เด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆก็พับมาแค่2รอบเท่านั้น 1 แล้วก็2นะคะ 1 แล้วก็พับมาจากข้างล่างด้วย 2ก็จะได้ยีราฟที่ปิดปากอยู่ แล้วก็ถ้าเด็กๆอยากจะให้มันอ้าปากเด็กก็จับตรงนี้ อ้าขึ้นใช่ไหมคะ แง้ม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  นะคะ ใบงานศิลปะของคุณครูกฐินใบนี้ไม่ต้องส่งกลับมาให้คุณครูกฐินนะคะ ให้เด็กเอาไว้ใช้เล่นที่บ้านนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ยีราฟอ้าปาก ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นใบงานที่คุณครูกฐินให้เด็กๆไปทำ แล้วก็เอาไปเล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ วันนี้นะคะคุณครูกฐินก็ได้เล่าเรื่องสิงโตกับหนูให้เด็กๆฟังใช่ไหมคะ และได้ให้เด็กๆทำงานชิ้นประดิษฐ์ใบนี้ เป็นใบงานที่เด็กๆจะทำ แล้วก็เอาไว้เล่นที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะคุณครูกฐินก็อยากจะจบเพียงแค่นี้ อยากให้เด็กๆได้ไปฝึกทำแล้วก็ได้เล่นใบงานนี้ด้วยกันนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย